สวัสดีค่ะ วันนี้ Papa ปกป้อง Jaidee มีคำคมจากละครบุพเพสันนิวาสสื่อความหมายดีๆ มาให้ฟังกันนะคะ ถ้าเป็นบุพเพสันนิวาสก็ต้องเป็นคู่กัน แต่ถ้าไม่ใช่แล้วก็ต้องแคล้วคลาดกันนะคะ คนเราต้องรู้จักหักใจในสิ่งที่ควรหัก มัวแต่หมกมุ่นครุ่นคิดถึงสิ่งที่ผ่านเลยไป ก็หาประโยชน์อันใดไม่ได้ ห้ามเพลิงไว้อย่าให้มีควัน ห้ามสุริยะแสงจันทร์ส่องไส ห้ามอายุให้หันคืนเล่า ห้ามดังนี้ไว้ได้จึงห้ามนินทา ใครจะนินทาอะไรก็ช่างเขา เรารู้ตัวของเราก็พอแล้ว ข้าว่าที่ไหนมีผลประโยชน์ ที่นั่นมีโกงเจ้าค่ะ ข้ารู้ดีว่าแม่นายจำปามิอยากลงโทษเจ้าดอก แต่แม่นายคิดไปถึงกาลหน้า แม้นว่าเจ้าทำความผิดใหญ่ขึ้นอีก ก็จักยิ่งอันตรายมากกว่าครั้งนี้ แม้ชีวิตก็จักรักษาไว้ไม่ได้ ถึงแม้ข้าจักแต่งงานกับผู้ที่อยู่ใต้ความคุ้มครองของฝรั่งเศส แต่ข้าเกิดในแผ่นดินอยุธยา โตในแผ่นดินอยุธยา แลจักไม่มีวันลืมตน แลทรยศต่อแผ่นดินอยุธยา คนเรามีทั้งดีและไม่ดีเป็นธรรมดา สำคัญที่ว่าความไม่ดีของเขาเป็นอันตรายต่อผู้อื่นหรือไม่ ความดีและความไม่ดีของคนปิดบังกันได้ไม่นานหรอกหนา คนเรามีหลายแง่หลายมุม อย่าปักใจในสิ่งที่ไม่รู้แจ้งเห็นจริง คิดถึงสิ่งที่ผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้ จะหมกมุ่นอยู่กับกาลนั้นเพื่อประโยชน์อันใด มองเห็นถึงสิ่งที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้เป็นการสำคัญกว่านะอเจ้า คนที่มีเมตตา แม้แต่คนที่ร้ายกาจที่สุด เขาก็ยังเมตตา ข้าโชคดีที่ได้มาพึ่งใบบุญคุณลุง หากอเจ้ายึดมั่นในความถูกต้อง ต่อไปเจ้าจะไม่ต้องอายฟ้าดิน ใครจะไปรู้ เจ้าอาจจะมีชื่อจารึกเอาไว้อีก10 ปี อีก100 ปี ก็จะมีคนจดจำอเจ้าได้ไม่มีวันลืม จำคำแม่ไว้นะลูก ทำดีได้แต่อย่าให้เด่น มันจะเกิดภัย เป็นคำพูดของคุณหญิงจำปาค่ะ เป็นไงบ้างคะ ความหมายดีๆของคำคมจากเรื่องบุพเพสันนิวาสนะคะ เป็นละครค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณละครบุพเพสันนิวาสด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ